สหกรณ์การเกษตรบัวเชด จำกัด ส่งเสริมอาชีพ เพิ่มรายได้ แก้ไขปัญหาหนี้ให้กับสมาชิก
สหกรณ์ของเราจดทะเบียนเมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ณ ตอนนี้รวม สามสิบเก้า ปี มีสมาชิกทั้งหมด สามพันแปดร้อยสามสิบ คนค่ะ สมาชิกส่วนใหญ่ขอกู้เงินกับสหกรณ์ไปเพื่อประกอบอาชีพ โดยมีอาชีพดังต่อไปนี้นะคะ ปลูกมันสำปะหลัง ปลูกยางพารา ปลูกอ้อย แล้วก็ปลูกข้าวหอมมะลิค่ะ ซึ่งปีไหนฝนแล้งนะคะ แล้วก็เจอปัญหาโรคระบาด รวมทั้งราคาผลผลิตตกต่ำ สมาชิกก็ไม่สามารถนำเงินส่งมาชำระหนี้ให้กับสหกรณ์ได้ สหกรณ์จึงจัดให้มีโครงการส่งเสริมอาชีพ โดยมีแหล่งน้ำให้กับสมาชิก ด้วยได้รับเงินอุดหนุนจากกรมส่งเสริมสหกรณ์นะคะ แล้วก็ณตอนนี้สหกรณ์เองได้จัดโครงการนำร่องมีสมาชิกเข้าร่วมโครงการ ยี่สิบสาม ราย เป็นโครงการปลูกกล้วยหอมทองเพื่อจำหน่ายนะคะ เพื่อสร้างรายได้ สหกรณ์ได้มีการจัดอบรมถ่ายทอดเทคโนโลยี ดูดูแลรักษานะคะ ตั้งแต่วิธีการคัดเลือกหน่อกล้วย การเตรียมดินนะคะ การดูแลรักษาจนเกิดผลผลิตนะคะ การใส่ปุ๋ยนะคะ สมาชิกก็จะมีการขนส่งมาให้สหกรณ์ สหกรณ์เป็นผู้จำหน่ายนะคะ แล้วก็สมาชิกมีรายได้เพิ่มขึ้น ซึ่งสามารถชำระหนี้ให้กับสหกรณ์ได้ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ผมนายสุนทรนุชารำ
ผมอรุณคุมรอบ
ผมนายสำราญท้วมนอกครับ
เป็นสมาชิกสหกรณ์บัวเชด จำกัด
ไปปลูกกล้วย ไปส่งสหกรณ์พอมีรายได้
ทำไรทำนามันก็ไม่คือ
มันมันก็ไปได้ผลถ้าปลูกกล้วยก็ขายไปเรื่อยๆ
มันแห้งแล้งขาดทุน ปลูกกล้วยก็ได้ส่งสหกรณ์บ้าง ให้ลูกให้หลานไปโรงเล่าโรงเรียน
จากสี่ห้าบาท
กับข้าวกับน้ำด้วยครับผม
ตอนแรกก็กังวลว่าจะปลูกยังไง จะเอาพันธุ์มาจากไหน ดูแลยังไง จะขายที่ไหน สหกรณ์เขาก็เข้ามาดูแลตั้งแต่สนับสนุนหน่อกล้วย และยังมีเจ้าหน้าที่มาอบรมให้ความรู้ ให้กู้เงินมาลงทุน แล้วยังรับซื้อกล้วยหอมทองจากสมาชิกอีก สบายใจเลยครับ ตอนนี้ก็พอมีรายได้เพิ่มมากขึ้น มีเงินพอใช้ มีเงินเหลือมาชำระหนี้ให้กับสหกรณ์ด้วย นอกจากนี้สมาชิกทั้งสามราย ยังเป็นสมาชิกเกรด เอ ร่วมทำธุรกิจการจัดหาสินค้ามาจำหน่าย อาทิ ปุ๋ย และเมื่อมีเงินใช้แล้ว ได้นำเงินมาฝากกับสหกรณ์ ซึ่งสมาชิกที่เข้าร่วมโครงการทั้ง ยี่สิบสาม ราย ไม่มีปัญหาหนี้ค้างชำระกับสหกรณ์ สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของสหกรณ์ คือ สหกรณ์เข้มแข็ง ร่วมแรงพัฒนา บริการศรัทธา สมาชิกยั่งยืน ท่านใดที่สนใจกล้วยหอมทอง กล้วยคาเวนดิช สามารถติดต่อสหกรณ์การเกษตรบัวเชดจำกัด ที่ตั้งเลขที่ สองร้อยยี่สิบเจ็ด หมู่สอง ตำบลบัวเชด อำเภอบัวเชด จังหวัดสุรินทร์ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สี่ สี่ ห้า เจ็ด เก้า ศูนย์ ศูนย์ สี่ หรือโทรศัพท์มือถือหมายเลข ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง หก ห้า หก เก้า ศูนย์ แปด ขอบคุณครับ